ผมก็ขออนุญาตตั้งชื่อทีมตามนี้เลยแล้วกันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ชวลิตนะครับ อยู่สาขาพัฒนาสังคมนะครับ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับAI ก็กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ ปรึกษากันแล้วก็กำหนด หัวข้อนะฮะนวัตกรรมจากปัญหานะครับในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรนะครับ ก็เลยได้ประเด็นเรื่องของ ทุเรียนนะครับแปลงทุเรียนนะครับนะ ก็ชื่อนวัตกรรมนะครับคือ ทุเรียน Z AI นะครับคือ มีหัวหน้าโครงการก็คือท่านอาจารย์คุณครูปฏิตานะครับ จากโรงเรียนห้วยลาดพิทยาคมนะครับ นะ รายละเอียดของการทำงานนะครับ กลุ่มเรานะครับ จะเน้นไปในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงในแปลงทุเรียนนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยการ เขียนโค้ดนะครับนะก็จะมีน้องๆมาช่วยในเรื่องของการเขียนโค้ดเพื่อดึงข้อมูลจากดาวเทียมนะฮะเพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับ ประกอบการบริหารจัดการแปลงทุเรียน เพื่อลดความเสี่ยงของเกษตรกรนะครับนะ ก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ